น้องน้องน้องเอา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 ส่วนไหน มาเร็วย่างมันร้อน
พี่ครับแม่งใช้กูอย่างเดียวเลยไม่ยอมถ่ายเลย ธรรมดา ลูกพี่ไม่เป็นไรให้เขาเป็นลูกพี่เราเป็นลูกน้องเขา
มาทางมันขี่เทียบข้างขวา หนูนั่ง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 เบี่ยงหนูนั่งหนูนั่งเบี่ยงซ้าย
ใช้มือข้างซ้าย
มันแต่มันอาจจะเอาข้างซ้ายเพราะว่ามัน
มันคงจะใช้มือนี้อ้อมลงไม่ได้
มันขวบเอาอย่างนี้เลย
ข้างซ้าย
ไม่เกี่ยวหรอกคนมันเยอะ
ข้างขวา หนูนั่ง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 เบี่ยงหนูนั่งหนูนั่งเบี่ยงซ้าย
ใช้มือข้างซ้าย
มันแต่มันอาจจะเอาข้างซ้ายเพราะว่ามัน
มันคงจะใช้มือนี้อ้อมคงไม่ได้
มันขวบเอาอย่างนี้เลย
ข้างซ้าย หนึ่งหนึ่ง สร้อยคอ
สร้อยคอหนึ่งสลึง
น้ำหนัก
หนึ่งสลึง
หนึ่งสลึงที่แฟนซื้อให้ในวันวาเลนไทน์เหรอ
เล็ก น้องมาไม้ชัย ครับ มา
เหตุเกิดที่ไหน
ก่อนถึงแมคโครพัทยาใต้ครับ ตามเข้ามาผมก็ กระชากเลย
เอาเงินไปทำอะไรครับ
ซื้อเหล้ากิน
ซื้อเหล้ากินเดียวเสพยาป่ะ
เสพครับ
เอาแล้วเอาทองมาขายไหนอ่ะ
ขายห้างโลตัสครับ พัทยาใต้
ทำมากี่ครั้งแล้วครับพี่
ครั้งเดียวครับครั้งเดียว
ปกติทำงานแล้วป่ะครับหรือไม่ได้ทำ
ก็รับจ้างทั่วไปงานไม่มี เมาด้วย
ก่อนก่อนก่อเหตุนี่ดื่มไปด้วย
ครับผม
ดื่มไปก็เลย
ขายได้อะไรทองอ่ะ
หกพันห้าครับ
ขายเสร็จเอาเงินไปทำอะไรต่อครับพี่
ก็ซื้อสุรากิน
ก็ดื่มต่อเลย ก่อนก่อเหตุก็ดื่ม ทำเสร็จก็ดื่ม
ครับเอ่อทางทีมงานตั้งแต่เกิดเหตุวิ่งราวทรัพย์ในพื้นที่เราก็ไม่ได้หยุดนะครับเราก็เฝ้าติดตามแล้วก็ส่งชุดเจ้าที่ชุดสืบสวนกับชุดปอไปดูทั้งที่ก่อนเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุแล้วก็เราไปดูขยายในกลุ่มบุคคลที่คาดว่าน่าจะ น่าจะเป็นนะครับเคยบุคคลที่ต้อง เอ่อต้องพ้นโทษมานะครับ แล้วเราก็ดำเนินการสืบสวน ก็ไล่ ไล่จากกล้องด้วยและไล่จากพฤติกรรมด้วยนะครับต่อต่อทั้งสองอย่างครับจนแล้วก็ใช้วิธีการเรียกเดินดินนะครับ ไป ไปสแกนตีวงรอบวงหนึ่งวงสองวงสามจนสุดท้ายก็ได้ขยายผลจนได้ตัวผู้ต้องหามานะครับ ผู้ต้องหาก็รับสารภาพว่าในช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยเขาเมา เมาแล้วก็รับไปเสร็จแล้วก็เอาทองไปขายที่ห้างโลตัส แล้วก็หลังจากนั้นก็เอาตังมาใช้สองวันหมดเลย เราก็ได้รถเราก็ได้ตัวได้รับสารภาพครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยเราตรวจปรากฏว่าเสพสารเสพติด เราก็แจ้งข้อหาเสพไปด้วยครับ ตอนนี้ควบคุมตัวเสพแล้วก็เดี๋ยวส่งให้พนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหา ในคดีวิ่งราวทรัพย์นะครับ ก็ฝากเตือน ฝากเตือนประชาชนนิดนึงครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงเศรษฐกิจที่มันขาลงมันลงมากนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยว่า สร้อยทองนะครับนะช่วงนี้ เหลึงนึงก็มีราคามีราคามากนะครับเพราะทองมันขึ้นนะครับ ฝากเป็นห่วงเป็นใยครับครับขอบคุณครับ เรื่องราว
วิ่งราว